ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
บ้านตำบลอำเภอจังหวัดใดนะครับก็ติดตามรับชมบรรยากาศไปด้วยกันตั้งแต่ต้นจนจบรายการเลยนะ
เจ็ดแล้วก็สิ้นสุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็ที่เห็นอยู่ตรงนี้คือคูปองนะคะ
ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
แปดหมื่นคูปองนะคะค่ะ
ครับผมมาลุ้นไปด้วยกันลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีสามท่านแรก
เทสโก้โลตัสจำนวนสามรางวัลค่ะ
จับได้แล้วชูมือขึ้นสูงๆนะครับผมเพื่อความชัดเจนความโปร่งใสนะฮะครับผม
ใช่ พร้อมแล้วที่จะทำการจับรางวัลโทรศัพท์มือถือ Oppo เอ สาม Pro ห้า จี สองรางวัลค่ะ
สองรางวัลสองรายชื่อสองคูปองต่อไปนี้มาลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าลูกค้าท่านใดจะเป็นผู้โชคดีนะครับ ลุ้นนะครับลุ้นไปด้วยกัน
ความยินดีด้วยค่ะผู้โชคดีได้รับรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ นะคะหมดหรือยังคะเอ่ยหมดหรือยัง
ครับผม ตอนนี้ของรางวัลประจำไตรมาสนะครับของรางวัลประจำไตรมาสครบไปเป็นที่เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ ครบแล้วนะคะ
หมดหรือยังครับพี่แต๋ว
ยังไม่หมดนะคะอยากจะบอกว่า
ครับผม
โอ้โหอลังการงานสร้างเลยค่ะ
ครับเรียนเชิญนะครับ
วันนี้มาด้วยเสื้อสีตอนนี้คิดว่าพร้อมแล้วนะคะ
นี่นะ ครับผม
ห้าพันใบค่ะ
สามแสนไม่ใช่น้อยๆนะครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสิบรางวัลทุกท่านยืนด้านยืนข้างหลังเลยครับยืนข้างหลังแล้วชูคูปองอีกครั้งหนึ่งนะฮะชูคูปองนะครับครับผม
ครบแล้วนะคะ ขยับมาด้านหลังนะคะหลังกระบะนะคะ เราจะถ่ายรูปเป็นที่ระทึกระทึกใจต้องบอกว่าระทึกใจไม่ใช่ระลึกนะคะ
ครับผมถ่ายรูป อ่าใช่ ครับผมเพื่อความโปร่งใสเพื่อความ
ใช่ รถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งหนึ่งศูนย์ ไอ ได้แก่
คันที่หนึ่ง คุณวนิดาจักวันนะ
สองคุณแดงอ่อนคำไผ่
คันที่สามคุณเจนณรงค์ร่วมวง
คันที่สี่คุณจิรารักษ์แซ่ลี
คันที่ห้าคุณอรพันธ์วงศา
คันที่หกคุณเพ็ญพักตันกุณะ
ตามมาด้วยคันที่เจ็ดนะครับคุณธนากรชัยโย
ตาหน้าปูโครงนะคะ
และในมือผมตอนนี้จะเป็นผู้โชคดีคันที่เก้านะครับผม ได้แก่คุณจรัญกาวิลาวัน
ที่สิบนะคะผู้โชคดีได้แก่คุณจิรนันท์สุปัญญาค่ะ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้งสิบท่านด้วยนะคะ
สองสามอีกภาพหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณครั
ค่ะ
บ